สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักมาทักทายในช่วงเช้านะคะสำหรับคลิปนี้เป็นงานที่มีความมาตรฐานมากๆค่ะ เพราะว่าเส้นไหมแต่ละชิ้นนั้นมีน้ำหนักจริงๆนะคะ เป็นงานสี่ตะกอทอยกดอกลายก้นหอยนะคะ เนื้อแน่นหนามีน้ำหนักราคานั้น สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ได้มาตรฐานจริงๆ ขนาดของงานนั้นมากกว่าหนึ่งคูณสองเมตร หมายความว่าปกติแล้วงานมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ แต่ว่าทุกชิ้นงานในวันนี้มากกว่าหนึ่งคูณสองเมตร แน่นอนหน้ากว้างยาวนะคะ มีน้ำหนักด้วย เนื้องานแต่ละชิ้นเกือบครึ่งกิโลนะคะ งานสวยจริงๆนะคะ ลายชิ้นแรกเรียกว่าลายดอกแก้วมังกรนะคะ เป็นการทอแบบงานสีตะกอนะคะ ทอแบบเครือสมอแล้วก็มัดลายเป็นดอกแก้วมังกรนะคะ เป็นงานทอยกดอกลายก้นหอยด้วยสวยมากๆ มีเชิงล่างอ่าเชิงล่างสวยมากๆค่ะ ท้องผ้าจะเป็นสี เป็นสีน้ำตาลออกม่วงนะคะ สวยจริงๆชอบมากสำหรับเชิงค่ะ เชิงดูแปลกดูสวยการทองานสีตะกอทอยกดอกลายเครือสมอเสร็จแล้วก็มัด ด้วยลายแก้วมังกรทอยกดอกลายก้นหอยมีสามสเต็ปที่มีความงดงามในท้องผ้านะคะ และคนทอนั้นก็มีความปราณีตจริงๆนะคะ เพราะว่าการทอนั้นได้สวยงามมากๆค่ะสำหรับเส้นไหมจะเป็นเส้นไหมที่มีน้ำหนักนะคะ เพราะว่าใช้เส้นไหมที่ใหญ่แต่เนื้องานสวยนะคะ ใหญ่แน่นหนามีน้ำหนักนะคะ ชิ้นนี้ใครชอบแบบแน่นหนา มีสองชิ้นงานที่คล้ายกันนะคะ เป็นงานที่มีหน้านางแล้วก็มีเชิงล่างที่งดงามมากๆค่ะ ชิ้นแรกกับชิ้นที่สองจะคล้ายกันแต่ว่าบนท้องผ้าคนละลายนะคะ ชิ้นที่สองก็จะเรียกว่าลายทอแบบเครือสมรลายร้อยดาวนะคะ เป็นร้อยดาวประยุกต์สวยมากๆ มีหน้านางเช่นกันนะคะสำหรับเชิงก็จะคล้ายกัน เนื้องานก็จะเหมือนกันนะคะ มาจากคนทอคนเดียวกันนะคะ มีเชิงล่างที่งดงามมากค่ะ สวยคนละแบบใครชอบแบบไหนก็ทักมานะคะ สวยจริงๆสำหรับสีสันแล้วก็การทอปราณีตมากๆ งานนิ่มหนามีน้ำหนักงานที่มีเส้นไหมใหญ่นั้นเวลาซักใช้ต่อไปก็จะเกิดความนุ่มหนานะคะ มีสปริงสวยนะคะ ราคาก็ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็พูดคุยกันได้อาบน้ำยาพร้อมส่งนะคะ คุ้มสุดๆเลย แต่ก่อนก็จะขายประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เนื้องานแน่นหนาแล้วก็หน้ากว้างด้วยนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งสวยด้วยมีหน้านางที่โดดเด่นเช่นกัน แล้วก็เชิงล่างสวยมากๆค่ะ ชิ้นที่สามเป็นสีหวานสวยเช่นกันชิ้นนี้เรียกว่าลายตะวันฉายนะคะเป็นลายก้นหอยเนื้องานก็จะมีเส้นไหมที่เล็กลงกว่านิดหนึ่งนะคะเนื้อละเอียดมีเชิงบนล่างคู่มีหน้านางด้วยเป็นหน้านางสมปักปูมนะคะแบบนี้ก็สวยงามเช่นกันสีสวยมากๆค่ะชิ้นนี้เนื้องานก็จะเนียนกว่าเพราะว่าใช้เส้นไหมบ้านเส้นเล็กกว่านะคะใครที่ชอบสีหวานแบบนี้ก็ทักมามีเชิงบนล่างคู่งานมาตรฐานจริงๆนะคะมากกว่าหนึ่งคูณสองเมตรสวยมากๆงานจริงยิ่งสวยนะคะอาบน้ำยาจะสวยมากกว่าสองเท่าราคาเดียวกันเป็นงานสี่ตะกอเรียกว่าลายตะวันฉายนะคะเส้นไหมจะเป็นเส้นไหมที่มีขนาดเล็กลงมานิดหนึ่งเนื้องานใช้ไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งแน่นหนาสวยนิ่มพริ้วนะคะสีก็สวยด้วยทักทายมาได้ค่ะใครชอบสไตล์แบบสีหวานๆแบบนี้ทักทายมาได้นะคะราคาพูดคุยกันได้ค่ะ มาชมความงามในชิ้นที่สี่นะคะชิ้นที่สี่เป็นสีที่สวยมากๆค่ะเงาสวยใช้ไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งจะมีความละเอียดนะคะมีเชิงบนล่างคู่แล้วก็มีหน้านางแบบสีเหลืองนะคะสวยมากๆค่ะเนื้องานใช้ไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งนิ่มละเอียดสวยเงานะคะขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตรมีสองชิ้นงานคล้ายๆกันแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาดูสองชิ้นงานนะคะคล้ายกันเนื้องานก็จะเป็นไหมบ้านไหมน้อยนะคะมีน้ำหนักแน่นหนานิ่มพริ้วมากกว่าหนึ่งคูณสองเมตรทุกชิ้นงานการทอนั้นมีระเบียบมีความปราณีตเป็นเส้นยืนที่สวยนะคะเป็นงานที่มีเชิงบนล่างคู่สวยมากๆค่ะมีสองชิ้นงานทักทายมาได้นะคะสำหรับแต่ละชิ้นงานวันนี้คุณภาพจริงๆราคาพูดคุยกันได้นะคะสวยมากๆค่ะ เนื้องานสวยมากใช้ไหมบ้านไหมน้อยนะคะละเอียดเนียนกริบเลยนะคะสีนั้นจะเป็นสีเหลืองทองนะคะมีสองชิ้นงานแล้วแต่ว่าใครจะเลือกอ่านะคะไปดูในรายละเอียดชิ้นต่อไป มาชมความงามในชิ้นที่หกนะคะรายละเอียดของชิ้นงานนั้นก็จะเป็นลายผสมนะคะเรียกว่าลายโฮลเพราะผสมลายบันไดนาคสวยมากค่ะท้องผ้าจะเป็นสีเหลืองทองนะคะชิ้นแรกก็นำเสนอไปแล้วนะคะจะคล้ายกันแต่ว่าลายจะไม่เหมือนกันนะคะขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรกว่าเนื้องานใช้ไหมน้อยไหมบ้านสีก็จะเงาสวยนะคะชิ้นเหลืองทองเป็นงานที่ได้คุณภาพอีกแล้วนะคะราคานั้น สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ก่อนก็จะขายประมาณ เนื้องานสวยเงาสวยมากๆค่ะ หน้านางก็จะมีความแตกต่างกันคล้ายกันในเรื่องเนื้องานเพราะใช้ไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่ง เงาสวยนะคะเป็นสีทองนะคะ เป็นงานที่ได้มาตรฐานมากกว่าหนึ่งคูณสองเมตร แน่นหนานิ่มพริ้วทิ้งตัวมีน้ำหนักอาบน้ำยาจะสวยมากๆค่ะ คุ้มสุดๆเลย แต่ก่อนก็จะขาย สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขายมาหลายครั้งแล้วชิ้นนี้อ่าลดพิเศษนะคะ เพราะว่าเนื้องานไม่ธรรมดาจริงๆ คนที่ทอก็มีประสบการณ์มากกว่าอาอายุ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะคะ เมื่อวานสายก็ได้เจอนะคะ เพราะว่าเจ้าของงานนั้นก็มาด้วย มาฝากขายถึงบ้านเลยนะคะ สนใจทักทายมาได้ชิ้นสุดท้าย ชิ้นนี้ก็จะเป็นงานลายโบราณนะคะ ไม่ค่อยมีใครทอเพราะว่าเป็นลายมัดยากลายเล็กๆ แต่ว่าสีไม่เสมอนะคะ เจ้าของงานก็เลยลดพิเศษ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น เนื้องานนั้นไหมบ้านทั้งพุ่งและยืนนะคะ ชิ้นนี้สวยมากๆค่ะ แต่ว่าสีไม่เสมอถ้าใครรับได้ก็ซื้อไปนะคะ เป็นงานที่มีความงดงามเงาสวยไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เรียกว่าลายดอกพิกุลแบบโบราณนะคะ การมัดลายจะยากมาก แล้วก็ใช้ไหมบ้านไหมน้อยทางพุ่งยืนด้วย เรียกว่าลายดอกพิกุลแบบโบราณนะคะ สวยนิ่มพริ้วจริงๆ ใครสนใจก็ทักมา